Help!
โอเค ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามด้วยนะครับ มีคนกับลงกับเราไหมเนี่ย โอเค
Watch out!
ด้านหน้ามีหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเราจะหาปืนก่อน กำ บ้านนี้ไม่มีปืนเลย ปีนไม่ได้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ตัวข้างหน้าก่อนนะครับ เหมือนเขาจะอยู่ระเบียงข้างนอกนะครับ เห็นแวบๆเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เขาดักอยู่นะครับ โอเค บ้านนี้มีมุมดักเยอะนะครับ ถ้าคนเดียวนี่ผมไม่กล้าชาร์จเลยนะบ้านเนี้ย เพื่อนเขาน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ โอเค เขายังน็อกอยู่นะครับ นอนงูเนียนแถวนี้หรือเปล่า แมตช์นี้ดูยากด้วยนะครับ ตายมาหลายรอบแล้วเพราะงูอะ คือนอนเนียนมากเลยนะครับ หรือไม่ก็อยู่บ้านข้างล่างนะครับ
Help!
กำ นอนงูสบายใจเลยนะ
Help!
โอเค ตีนี้น่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาราไดซ์ต่อนะครับ คนที่ผมยิงเมื่อกี้ เขาน่าจะขับรถมานะครับ ว่าปกติแล้วรถจะไม่ดรอปแถวนี้นะครับ
I got supplies. I got supplies. I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo.
เหมือนมีเสียงเท้าหลุดนะครับ โอเค คนนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ
Help!
กัน
Marked a location. Marked a location.
มีคนนะครับเพื่อเราน็อก เอ้า กำเพื่อเราล้มไปสาม ไม่โดนเลย
Marked a location.
โอเค บอท ตกใจหมดนึกว่าคน เขาน่าจะชาร์จเรานะครับ แต่เขายังไม่รู้ว่าเราอยู่ตรง อยู่ที่นี่ อืม เกือบตาย ถังน้ำมันระเบิดนะครับ โอเค ตอนนี้บอท บอทเยอะมาก โอเค นี่ก็บอท เขาน่าจะอ้อมมาฝั่งซ้ายนะครับ
Marked a location.
โอเค ตี้พาราไดซ์น่าจะหมดนะครับ เราเสียเพื่อนไปสองคนนะครับ หืม ของอย่างฟู ไม่แน่ใจว่าเขามาคนเดียวหรือว่าเหลือให้เขาคนเดียวนะครับ อืม น่าจะบอทนะ เดี๋ยวขอคิว ช่วงนี้ฮิวคิวครับ ยิงคนไม่ได้ เราต้องเข้าวงก่อนนะครับ วงสี่ร้อย ไม่รู้ว่าจะมีคนดักหรือเปล่านะครับ อืม ตอนนี้ยังเกราะหนึ่งอยู่เลย เดี๋ยวซื้อเกราะ โอเค ในวงมีคนนะครับ เราต้องรีบเข้าวงนะครับ อื้อหือ เบอร์สอง นายแน่มากเลยนะ ขับสามล้อ เสียงดังแล้วก็ช้าด้วยนะครับ สามล้อ โอเค เพื่อนมาแล้ว นายเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม ไม่มีคน โอเค ตายเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือบอทนะครับ เพราะว่าช่วงนี้บอทเยอะมาก อาจจะเป็นที่แรงนั่นแหละ แรงมาต่ำ โอเค ตายเลย โอเค ตีนั้นเขาน่าจะดักอยู่บนเขานะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมซ้าย อืมเบอร์สอง
Marked a location.
ระยะร้อยเมตรเลยเหรอ เบอร์สองเขาวิ่งไปโล่งมากเลยนะครับ
Help!
ครับ โห เพื่อนเราโดนลาก คือตรงนั้นมันไม่มีที่หลบจริงๆนะครับ มันโล่งมาก โอเค เหมือนเขาจะเห็นตำแหน่งผมแล้วนะ โอเค เขายังน็อกอยู่นะครับ เหมือนคนที่ผมยิงมีที่ชุบอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปดักเขาในวงนะครับ ข้างหน้าจะมีคนไหมเนี่ย คือวงมันเริ่มเล็กแล้ว ผมจะพยายามเล่นในวงนะครับ อืม ไม่รู้ว่าสองคนนั้นเขาข้ามมาหรือยังนะครับ โอเค มีคนมาครับ สองคนที่ยิงเพื่อนเราเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าวงก่อนนะครับ มุมนี้เขาน่าจะยิงผมไม่ได้ ว่าผมอยู่เนินต่ำนะครับ โอเค เขาน่าจะอ้อมไปฝั่งโน้นนะครับ โอเค เขาน่าจะวิ่งไปขอบวงฝั่งโน้นเลยนะครับ เหลือสามคนนะครับ อืม ผมไม่รู้ว่าบนเขามีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงปืนเลย กลัวบนเขามากเลยนะครับ อืม ตอนนี้น่าจะอยู่ในบ้านนะครับ กลัวบนเขามากเลยนะครับ เพราะว่าเขายิงเราฟรีเลยนะครับ อืม ไปฝั่งไหนดี โอเค ผมเล่นขอบวงด้านขวานะครับ โอเค ตอนนี้เหลือสองคนแล้วนะครับ เขาอยู่ตรงบ้านแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าเสียงปืนล่าสุด ดังฝั่งโน้นนะครับ อืม ผมจะไม่วิ่งไปนะครับ เพราะว่าผมเอาชัวร์ดีกว่า ผมเล่นไม่เก่ง ไม่กล้าวัดกับเขาครับ อาศัยยิงฟรีดีกว่า โอเค ยิงฟรีนะครับ
Victory belongs to us.
โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ